สวัสดีจ้า แซ่บแบบ mom มาแล้วนะคะ ตอนนี้ติกะมา ภาคสิพาเฮ็ดไข่ลูกเขยเห็นไข่ต้มนะคะ เห็นบ่ทั้งสวยทั้งบ่สวยก็มีเลยค่ะ เอาเอาไข่ต้มลงไปทอดค่ะ ทอดไปเลยจ้า ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ทอดไปเรื่อยๆเนาะ ทอดไปจนกว่าเขาสิเหลืองก็ต้องใส่เวลานิดนึงนะคะ ในการทอดนะคะ ทุกคนนะใส่เวลานิดนึงจ้ะเพื่อมันสิเหลือง แต่ว่าติ๊กบ่ได้ใส่ไฟแรงเนาะค่ะเนาะ ติ๊กใส่ไฟอ่อนๆทอดนะคะมื้อนี้อยากกินไข่ลูกเขยนะคะ ไข่ลูกเขยสไตล์ mom นะจ๊ะ ผู้ใดมักสูตรนี้ก็เฮ็ดนำเนาะ สูตรนี้จะเข้มข้นหน่อยนะ เพราะว่าติ๊กชอบกินรส เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะจ๊ะ แต่ไม่ได้เผ็ดมากเด้อไข่ลูกเขยนะคะ จะจะหวานเปรี้ยวเป็นส่วนใหญ่นะคะเนาะ ติ๊กก็จะใส่เวลาทอดไปเรื่อยๆค่ะ ทอดไข่ที่เราต้มแล้วนะคะ ทอดไปเรื่อย วิธีที่ให้บ่ให้มันฟงนะคะบ่ให้มันแตกก็คือติ๊กสิเอาส้อมจิ้มก่อนนะคะ จิ้มไข่ที่เราต้มก่อน แล้วจั่งเอาลงไปทอดกับน้ำมันใส่ไฟอ่อนๆทอดก็พอนะคะเราบ่ต้องใส่ไฟแรงนะคะ ทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าเขาสิเหลืองได้ที่จนกว่าเราสิพอใจนะคะเราก็จั่งค่อยเซาทอดค่ะเนาะพอทอดเสร็จแล้วเราก็จั่งสิไปเฮ็ดน้ำซอสนะคะ น้ำซอสก็คือมีบักน้ำบักขามเปียกนะคะ น้ำตาลทราย เกลือ นะคะ เกลือแล้วก็พริกผงนะคะ แค่นั้นเองไม่ได้อะไรมากมายนะคะเนาะแล้วก็ถั่วป่นนะคะ ถั่วป่นติ๊กก็สิตำแบบบ่ละเอียดนะคะเพราะอยากให้มันมีเม็ดกรุบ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 อยู่เนาะเวลากินมันจะได้อร่อยนะคะเนาะติ๊กเป็นคนมักกินเปรี้ยวนิดนึงนะคะเนาะโอเคนะคะติ๊กก็สิทอดใช้เวลาทอดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทอดไปจนกว่าเขาสิโอเคนะคะเราก็ทอดไปเลยนะจ๊ะ นี่แหละค่ะ ทอดไปเลยนะคะอันนี้ก็เริ่มเหลืองแน่จักหน่อยนะคะก็บ่ได้ทอดสวยงามคือร้านค้าหรือไผเฮ็ดดอกค่ะก็ยังว่าสไตล์ mom เนาะ เฮ็ดสูตรไผสูตรมันสูตรอีฉันต่างหากมักไผมักมันมักอีฉันต่างหากล่ะจ้า สิไปบังคับให้คนอื่นมักคือเฮาก็บ่ได้เนาะคือคนมักเฮาก็มักเฮาตัวเฮาเป็นเฮานี่ล่ะค่ะ สิไปอันคนบ่มักก็มีค่ะเนาะมันมีหลายรูปหลายรูปแบบสิไปบังคับให้คนอื่นมักเฮาเลยมันก็บ่แม่นก็คือกับข้าวนี่ล่ะค่ะ กับข้าวคือกันค่ะต่างบางคนมักเผ็ดบางคนมักเค็มบางคนมักหวานบางคนมักทุกรสนะคะ แล้วแต่ความมักของแต่ละคนนะคะ ส่วนติ๊กก็มักแบบนี้นะจ๊ะ <laughs> หวานเน้นๆจ้ะ <laughs> เวลาเห็นติ๊กใส่น้ำตาลทำซอสไม่ต้องตกใจนะคะ ติ๊กชอบหวานนะจ๊ะทุกคนนะคะเขาจะว่าบ่แม่นกับข้าวล่ะติ๊กมันจะเป็นของหวานไข่ลูกเขยเขาสิว่าล่ะเนาะ ผู้ใดเป็นเบาหวานก็อย่าเลียนแบบติ๊กเด้อจ้ะเด้อเบาหวานสิขึ้นเด้อจ้า ไปค่ะทอดได้ที่แล้วนะคะเนาะก็เริ่มสิสุกแน่สีก็พอใจนะคะก็บ่ต้องเอาแบบให้มันสุกทั่วดอกค่ะเฮ็ดกินเองบ่ได้เฮ็ดขายนะคะบ่ต้องสวยงามขนาดนั้นนะคะเนาะเอาที่ว่าให้มันเป็นไข่ลูกเขยนั่นล่ะค่ะเอออะให้มันรู้ว่าเป็นไข่ลูกเขยล่ะค่ะทุกคนนะคะไปค่ะก็ไปเรื่อยๆค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆเรื่อยๆช่วงนี้ก็บ่ค่อยมีเวลาไปเยี่ยมผู้ใดซะก็ขอประทานอภัยแต่ก็ไปแต่ไปช้านะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ติ๊กขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscriber ให้ติ๊กนะจ๊ะ เนาะนี่ก็เรียบร้อยแล้วค่ะทอดได้เรียบร้อยก็พักไข่ไว้จ้ะเฮาสิมาเฮ็ดน้ำซอสกันเลยจ้าทีนี้เฮาก็สิเฮ็ดน้ำซอสนะคะไปค่ะเห็นบ่เครื่องปรุงก็เตรียมไว้แล้วจ้าเห็นบ่ค่ะนั่นละไปทีนี้เฮาก็สิเฮ็ดน้ำซอสไปเลยไปเลยไปเลยมีให้เห็นนี่แหละค่ะมีน้ำมะขามเปียกน้ำตาลนะคะแล้วก็ถั่วป่นเกลือแล้วก็พริกผงก่อนนี้ก็ใส่น้ำลงไปนะคะตามชอบเลยแต่ติ๊กจะใส่เยอะเดี๋ยวจะตามมาอีกครั้งนึงน้ำน่ะใส่ลงไปอีกจ้าแล้วก็ตักซอสนะคะซอสบักขามนะคะแบบติ๊กว่าซอสบักขามอันนี้มันค่อยมันบ่ค่อยเปรี้ยวนะคะเนาะติ๊กก็เลยใส่หลายเนี่ยจักหน่อยแต่ก็บ่เป็นซอสใหญ่หยังดอกค่ะซอสกลางๆนะคะเนาะใส่ซอสนิดๆก็พอดีค่ะสมพอดีนี่ค่ะแบบเข้มข้นนะจ๊ะนี่เห็นไหมใส่ลงไปเลยจ้ะนี่ล่ะซอสเอ็ดเพิ่มอีกนิดนึงค่ะซอสก็บ่ได้ใหญ่อิหยังดอกค่ะเนาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะแล้วเราก็คนคนคนให้น้ำกับน้ำมะขามเปียกมันละลายเนาะคนไปเรื่อยๆค่ะแล้วจนกว่าอันเขาสิได้ที่นะคะคนไปติ๊กสิเติมน้ำอีกนิดนึงที่รู้สึกมันข้นไปนะติ๊กจะเติมน้ำลงไปอีกนิดนึงนะคะเนาะเพื่อให้เขาได้เพิ่มปริมาณขึ้นแล้วก็ไม่ให้ข้นเกินเกินไปนะคะนะเดี๋ยวติ๊กจะเติมน้ำลงไปนะคะเนาะแล้วก็สิใส่น้ำตาลไปอีกนะคะเนาะน้ำตาลติ๊กก็สิใส่หลายเติบเพราะว่าติ๊กเฮ็ดหลายนะคะน้ำซอสติ๊กเฮ็ดหลายเนาะก็ใส่ให้มันเหมาะสมสมควรนั่นล่ะค่ะน้ำตาลทรายมันบ่แม่นน้ำตาลปี๊บเพื่อจะได้หวานแบบละมุนนะคะเนาะก็ใส่ลงไปเลยค่ะนี่ยังไม่พอนะติ๊กใส่อีกนะคะเนาะเดี๋ยวติ๊กใส่อีกนะคะเนี่ยค่ะไปเฮาก็คนลงไปค่ะคนไปเรื่อยๆนะคะรู้สึกว่ามันจะหนืดๆเนาะอยากเติมน้ำเพิ่มเดี๋ยวเติมน้ำเพิ่มจ้ะคิดว่าน่าจะพอดีถ้าเฮาเติมน้ำเพิ่มนะคะก็คนไปเรื่อยๆล่ะค่ะคนไปนะคะเนาะคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแล้วติ๊กก็จะใส่น้ำเปล่าเพิ่มลงไปนิดนึงนะเพื่อไม่ให้เขาเข้มข้นจนเกินไปนะคะใส่ลงไปค่ะโอเคนะคะแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเดือดได้ที่นะคะเดี๋ยวขอชิมอีกนิดนึงว่าหวานโอเคหรือยังนะคะว่าเป็นของหวานไข่ลูกเขยเพิ่นละเอาใส่ลงไปอีกจ้ะเบาหวานบ่มาตอนนี้ก็บ่จักสิมาตอนใดนะจ๊ะ <laughs> ว่าเป็นเห็ดของหวานเนาะค่ะเนาะก็สิคนนะคะน้ำตาลทรายเนาะมันก็จะหวานแบบไม่ได้หวานหอมละมุนเหมือนน้ำตาลมะพร้าวเด้อมันก็สิหวานอยู่ค่ะแต่มันเป็นหวานแปร่มๆเนาะเอออ่ะพอถือใจแซ่บแบบมัมใส่แม่มลงไปโหลดค่ะใส่ได้หลายโหลดเขากินเองดอกเป็นเบาหวานกับโตเฮาดอกค่ะ <laughs> แต่คนสิเฮ็ดนำกับปรับสูตรเอาเด้อจ้ะเด้อบ่ต้องใส่หลายขนาดนั้นก็ได้นะคะค่อยๆปรับสูตรเอาก็คนไปเรื่อยๆค่ะคนไปจนกว่าเขาสิเดือดนะคะเนาะคนจนกว่าเขาจะเดือดแล้วเราก็ค่อย จัดการปรุงต่อไปนะคะ โดยการใส่ถั่วป่น ใส่เกลือ แล้วก็ใส่พริกผงลงไป นี่ติ๊กใส่เกลือลงไปนะคะเหยาะเกลือลงไปค่ะ คือชิมจนได้รสชาติที่คุณพอใจนู่นแหละค่ะ คุณถึงหยุดมันนะคะ หยุดปรุงนะ ตอนนี้ก็ปรุงไปเรื่อยๆกับคนไปเรื่อยๆ ใช้ไฟกลางนะคะ ไฟกลางคนไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้ข้าวเหนียวมากเกินไปนะ เอาพอดีพอดีนั่นแหละค่ะเนาะ มันสูตรนี่มันสูตรเข้มข้นค่ะ เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจ้าเนาะงานกะไล YouTube ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรก Facebook ก็ถือว่าเป็นงานอดิเรกเด้อค่ะเด้อพอได้ใช้เนาะเงินก็พอได้ใช้เขาว่านะคะเฮ็ดไปค่ะ คนมักเฮ็ดกับเขานะคะ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ว่ามาค่ะ รับได้เบิดแหละนะคะ โอเคนะคะเฮาก็สิคนไปจนรอให้เขาแบบเดือดนะคะเฮาก็สิมาใส่เครื่องปรุงต่าง ไปค่ะ ที่นี่ก็เริ่มเริ่มเดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วเนาะติ๊กก็สิคนไปอีกค่ะ คนไปอีกนะคะเนาะ ให้เขาเดือดแบบว่าให้เขาเหนียวเลยนะคะนะ ให้เขาเหนียวไปเลยนะคะเนาะ นี่แหละค่ะ ก็เริ่มเหนียวแล้วค่ะ ก็เริ่มซิมได้รสชาติที่เจ้าของมักแล้วค่ะ ต่อไปก็สิใส่ถั่วลิสงลงไปนะคะ ถั่วลิสงลงไปเนาะ เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปเลยนะคะ นี่เริ่มได้ที่แล้วค่ะ แล้วก็จะใส่ถั่วลิสงลงไปเนาะ เว้าทั้งไทยเว้าทั้งลาวก็ขอประทานอภัยเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เอาซ่าเอาหน้ากับติ๊กบ่ได้เด้อ อยากเว้าอิหยังติ๊กก็เว้าได้บ่เป็นกระแดเด้อค่ะ มักเว้าแบบนี้เนาะ คนเราบ่คือกันสิไปคือกันกับทุกคนก็สิบ่แม่นนะคะสิให้ทุกคนมักเราไปทุกอย่างก็บ่แม่นนะคะ ก็ต้องมีคนซังเราแหน่ ทั้งที่เราบ่ได้เฮ็ดอิหยังให้ แล้วก็ มักเราแหน่ก็อันนี้บอกบ่ได้นะคะ ผู้ใดมักก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ผู้ใดซังก็ขอบคุณหลายๆว่าแต่เข้ามาเบิ่งคลิปให้ติ๊กก็พอนะจ๊ะ ใส่ถั่วลิสงลงไปแล้วก็คนนะคะ คนให้เขาเดือดนะคะ ให้ข้าวเหนียวอีกจักหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ติ๊กว่าได้แล้วเนาะ แล้วติ๊กก็จะใส่พริกผงลงไปนะคะเฮาสิบ่ใส่พริกทอดเด้อ เพราะว่าติ๊กบ่มีพริกแห้งเนาะ อยู่เมืองนอกนะคะเนาะ ก็ใส่พริกผงแทนนะคะเนาะ ติ๊กบ่มี บ่มีพริกแห้งนะคะ เพื่อสิทอดแล้วก็เอาวางข้างหน้านะ ปกติมันต้องเป็นจั่งซั้นค่ะ ก็โรยพริกผงไปหนึ่งช้อนค่ะ พอแล้วนะคะ เพราะว่าพริกผงเอามาแต่ไทยมันก็สิเผ็ดแหน่จักหน่อยนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ เข้าได้ที่นะคะ ได้ที่แล้วก็ ไข่ก็จัดไว้แล้ว เราก็จะราดไข่เลยเห็นไหมคะ เหนียวเชียวนะคะ นี่แหละค่ะ ได้แล้วนะคะ อันนี้คือสูตรติ๊กนะคะไผมักกะเฮ็ดนำได้ไผบ่มักกะบ่เป็นหยังนะคะเนาะก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งคลิปและเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอบคุณมากๆในการสนับสนุนทุกเส้นทางนะคะ ขอบคุณหลายๆ อันนี้ติ๊กก็เริ่มจัดค่ะ เทซอสลงไปอันก็ใส่ซอสจนสิเบิดแล้วค่ะ ลืมกด ลืมกดถ่ายวิดีโอก็มาถ่ายตอนใกล้สิเบิดนี่ล่ะค่ะนี่ค่ะ ใส่ซอสลงไปแล้วก็ใส่หอมเจียวนะคะ โรยหอมเจียวนะ หอมเจียวก็ง่ายๆค่ะ ซื้อมาเป็นกระปุกเลยนะคะก็อากาศที่เยอรมันเริ่มหนาวนะคะมื้อนี้ได้ใส่เสื้อแขนยาวค่ะ จะเข้าเดือนตุลาอากาศเริ่มสิเย็นนะคะเนาะ เออ นี่ค่ะ โรยหอมเจียวลงไปตกแต่งด้วยใบหน้าหน้าตาอาหารด้วยผักชีหอมบ้านเฮานะคะ ผักชีหอมเนาะ ไปค่ะ ก็สิใส่ผักชีหอมลงไปนะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไข่ลูกเขยสไตล์ mom นะจ๊ะ เข้มจนเจ้มจนมากเลยนะคะ อร่อยสุดๆนะคะ สูตรนี้สำหรับติ๊กนะ สำหรับคนอื่นติ๊กไม่รู้ นี่ค่ะ ไม่ให้ได้เบิ่งเนาะ ตั้งไว้เลยจ้า แล้วก็จะทำให้ดูว่ามันน่ากินขนาดไหนนะคะ กินกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากเลยคุณนะ มีแค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ เนาะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ติ๊กด้วยนะ แล้วมาเจอกันคลิปต่อไปว่าติ๊กจะพาทำพาทานอะไรนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะให้ดูให้ดูไข่ว่าน่ากินขนาดไหนนะคะ ดูเข้มข้นมากเลยนะคะ ขอตัวทานข้าวก่อนเด้อทุกคน ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้าทุกท่าน บายบาย